เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็เข้า ศูนย์สาม นะครับ มารอบนี้ สิบหก มีนาคมนะครับให้ตัวเลขมา หก เก้า สอง สี่ และ สาม มานะครับสำหรับตัวเลขในปฏิทินนะครับนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ใบต่อไปครับเป็นของอาจารย์เต๋านะครับ สิบหก มีนาคมครับไฟดับล่างไม่มานะครับดับสองกับดับสี่นะครับ ดับสองไม่มาบนนะครับ ใบต่อไปครับเป็นบังเอิญนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวให้เด่นเจ็ดกับเด่นเก้าครับ ใบต่อไปนะครับฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ให้เด่นสามกับเด่นเก้าครับ แนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้นำใบเก่ามาเปรียบเทียบ ให้ได้รับชมกันนะครับรอบที่ผ่านมาเข้า ศูนย์สามสามศูนย์ นะครับรอบนี้ สิบหก มีนาคมนะครับให้ หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด และก็เจ็ดเจ็ดมานะครับ ใบต่อไปครับเป็นแนวทางของเซียนเขาใหญ่นะครับรอบที่ผ่านมาหนึ่งมีนาคมนะครับ เข้าเด่นสามมานะครับ รอบนี้ สิบหก มีนาคมมาแล้วนะครับสำหรับ เซียนเขาใหญ่ชุดเต็มนะครับให้เด่นเหนือเด่นสี่ครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ศูนย์สี่ ห้าสี่ เก้าสี่ สี่สี่ ชุด ห้าสี่เจ็ด ห้าเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ ใบต่อไปนะครับเป็นคนเมืองเพชรนะครับสิบหกมีนาคมนะครับให้ ชุดเลขสวยมาสี่ ห้า เจ็ดและก็เก้านะครับจะมีชุด ห้าสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เก้า ห้าเจ็ดและก็ห้าเก้าครับ ใบต่อไปครับนำแนวทางรอบก่อนๆมาฝากนะครับก็เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับรอบที่แล้วก็เข้าหกศูนย์สามรอบนี้นะครับสิบหกมีนาคมให้ ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ และหนึ่งห้านะครับตัวนี้จะเป็น ตามนี้เลยนะครับ และทางใบต่อไปครับ ใบนี้นะครับสิบหกมีนาคมให้ เด่นเหนือเด่นสองกับเด่นสี่นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับ ชุด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ และศูนย์แปดครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของ แอดมนชัยนะครับให้ ชุดเด่นนะครับสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์และห้าเจ็ดมาครับ ใบนี้นะครับเป็นประกายเลขนะครับรอบที่ผ่านมานำมาฝากนะครับเช่นเคยนะครับ รอบนี้นะครับสิบหกมีนาคมนะครับให้ตัวเด่นมาเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดและก็เด่นเก้านะครับจะมีชุด ห้าห้า เจ็ดห้า แปดห้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าแปด เจ็ดแปด แปดแปด และก็แปดเก้าครับ ไปดูใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของแอดคนเซาะกราวนะครับเป็นสรุป ใต้นะครับสรุปใต้ล่างมา สอง ห้า สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 หก หก ห้า แปด สี่ แปด ห้า แปด หก หก แปด หก สี่ และหก สองมาครับ ใบต่อไปเป็นเจ้าแม่ยิปซีนะครับเจ้าแม่ยิปซีสิบหกมีนาคมรอบนี้ให้เด่น เด่นเก้ามาครับ เก้าห้าและเก้าเจ็ด ใบต่อไปครับเป็นของแอด เจนพารวยนะครับขนมไทยสิบหกมีนาคมนะครับให้ สาม เก้า สี่ สาม เก้า สอง เจ็ด เก้า สาม ตัวเดียวนะครับสี่เก้าครับ ใบต่อไปนะครับเป็นนี้ใบนี้เป็นของอาจารย์เอียดห้วยยอดนะครับรอบที่ผ่านมาให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งเข้าเด่นศูนย์นะครับศูนย์สาม รอบนี้สิบหกมีนาคมนะครับให้เด่นสามกับเด่นสี่มาครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดและสี่เก้าครับรางวัลที่หนึ่งดับสองนะครับส่วนเลขท้ายสองตัว ดับแปดมาครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นเลขแม่นล่างนะครับสิบหกมีนาครับให้เด่นแปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสามและแปดเก้าครับ